ตอนนี้ก็ใกล้ขึ้นเดือนใหม่กันอีกแล้ว แน่นอนเลยนะคะว่าคลิปนี้อิงก็ได้คัดสรรเกมน่าเล่นมาใหม่ในเดือนกันยายน มาทำการแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยเลยค่ะ รอบนี้ก็มีทั้งเกมฟอร์มใหญ่ฟอร์มเล็กทั้งเกมที่เล่นเพลินยันเกมเล่นมันกันดุเดือดให้เลือกไปติดตามกันถึง 10 เกมกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีเกมไหนที่เพื่อนๆโดนใจกันบ้างค่ะ ในเกมที่ 1 นี้ก็มาดูเกมยิงมันที่ทำออกมาออกแหวกแนว พร้อมให้เราได้มาเดินหน้ายิงกันเร้าใจไปกับเสียงเพลงร่วมด้วย ภายในเกมที่มีชื่อว่า Metal Hellsinger โดยเกมนี้เขาก็ทำออกมาเป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยในมุมมองบุคคลที่ 1 ผลงานจากทีมผู้พัฒนาเกม The Outsider และก็ Funcom ที่จะพาผู้เล่นไปรับบทเป็น The Unknown ลูกครึ่งมนุษย์ปีศาจที่หมกมุ่นอยู่กับการล้างแค้นปีศาจ เราจะได้มาประจันหน้ากับกองทัพปีศาจมากมายเพื่อสาวไปถึงตัว The Red Judge ผู้ที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับปีศาจอย่างบ้าคลั่งนั่นเองค่ะ ดู gameplay นี้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้นึกถึงเกม Doom ในสมัยก่อนก็เป็นได้ ตัวเกมนี้เขาก็จะให้เราได้เดินหน้ายิงกันมันๆ พร้อมสาดเพลงประกอบในสไตล์เมทัลเข้มๆที่ดูเร้าใจ แต่เกมนี้เราก็ต้องเล็งยิงตามจังหวะเพลงให้ดีกันเลยนะคะ สามารถเลี้ยง combo เพื่อเพิ่มพลังโจมตีกันก็ได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรายิงตามจังหวะเพลงมากเท่าไหร่นั้น ก็ยิ่งเพิ่มอานุภาพในการโจมตีมากยิ่งขึ้น นอกจากอาวุธปืนที่เราสามารถใช้กันได้แล้ว ก็ยังมีอาวุธระยะประชิดที่เราสามารถใช้ประสานการต่อสู้เพื่อทำ combo ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวอาวุธก็มีให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลย และก็ยังมีเพลงประกอบเกมสุดมันให้เราได้สนุกกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เกมนี้เนี่ยมี plan ว่าจะลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 5 และก็ Xbox Series X และก็ Xbox Series S ในช่วงวันที่ 15 กันยายนนี้ค่ะ เกมต่อมาขอ skip ความมันกับเกมเล่นเพลินที่จะพาผู้เล่นไปบริหารร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วยมือเรา อย่างเกมที่มีชื่อว่า Mega Fast Food A Fast Food Simulator Game นับว่าเป็นเกมจำลองการบริหารร้านค้าที่มีภาพกราฟิกในสไตล์ polygon ทางผู้เล่นจะได้มาจัดการร้าน เริ่มกันตั้งแต่การก่อร่างสร้างร้านในฝันเล็กๆ จัดการเมนูอาหารที่สามารถ create ขึ้นมาเองได้ รวมไปถึงการจัดสรรพนักงานภายในร้าน การบริการต่างๆ เพื่อให้ทางลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง และเราก็สามารถสะสมเงินไปหมุนเวียน พัฒนาร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของเราให้ใหญ่โตมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวเกมนั้นก็มีระบบการปรับแต่งร้านได้หลากหลายสไตล์กว่า 100 แบบ และก็เหล่าเมนูอาหารภายในร้าน ทางผู้เล่นก็สามารถออกแบบได้หลายอย่าง ทั้งพิซซ่า เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ และก็อาหารในสไตล์อื่นๆ รวมไปถึงการอัปเกรดร้านอาหารของตนเอง ในด้านบริการเสริม อย่างเช่นบริการที่ทางลูกค้าสามารถขับรถเข้ามาสั่งซื้ออาหารของเราได้อย่างสะดวกภายในร้าน และก็ในด้านของการจ้างพนักงานแต่ละคนนั้น ก็ต้องดูว่าพวกเขามีทักษะความสามารถที่แตกต่างกันอย่างไร สามารถดูค่าความถนัดของพวกเขา ในการเลือกพนักงานมาให้บริการลูกค้าได้ให้ดีที่สุด ส่วนเกมนี้ก็มี plan ว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 8 กันยายนในปี 2022 นี้บนเครื่องเล่น PC ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามกันได้ใน Steam เลยนะ ส่วนเกมที่ 3 สาวกดิสนีย์ทั้งหลายคงฟินเวอร์กันกับเกมที่เราจะได้ไปใช้ชีวิตในโลกนิยายดิสนีย์อันเหมือนฝัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Disney Dreamlight Valley เกมผจญภัยจำลองการใช้ชีวิตที่ทางผู้เล่นจะได้มาอยู่ในหมู่บ้านแดนแฟนตาซี อันรายล้อมไปด้วยเหล่าตัวละครดิสนีย์แล้วก็พิกซ่ามากมายที่ขนกันมาตั้งแต่มิกกี้เมาส์ กูฟี่ ไลออนคิง ฟรอเซน ลิตเติ้ลเมอร์เมด ทอยสตอรี่ และยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมาย พร้อมมาทำภารกิจครั้งสำคัญในการฟื้นฟูหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้าง ให้กลับมาสู่สภาพเดิมอีกครั้ง หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า The Forgetting Uncover ซึ่งเป็นเหตุการณ์ลึกลับที่จะนำพาผู้เล่นไปยังดินแดนต่างๆ ดูจากตัวอย่างเกมนี้แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนเกมใช้ชีวิตกับเหล่าดิสนีย์แบบ The Sims ผสมรวมกันกับ Stardew Valley ที่ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครมาสำรวจโลกกันได้ สามารถสร้างที่พักมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน รวมไปถึงการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับเหล่าดิสนีย์ อย่างการตกปลากับกูฟี่ หรือว่าจะไปปลูกผักในส่วนของวอลอีนอกจากนี้เราก็ยังสามารถออกแบบหมู่บ้านของตนเองกันได้ และก็มีระบบการปรับแต่งตัวละคร มีแฟชั่นสวยๆให้เลือกใช้กันมากมาย และเกมนี้ก็ยังมีการพูดถึงการเปิดให้บริการแบบ Free to Play ในช่วงวันที่ 6 กันยายนนี้ในปี 2022 คาดว่าจะลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และบน Nintendo Switch นั่นเองค่ะ เกมที่ 4 เดี๋ยวเรามาดูเกมแอคชั่นของสาวหุ่นยนต์ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ในช่วงยุคปฏิวัติในปารีสอันสุดเดือด ภายในเกมที่มีชื่อว่า Steelrising เกมนี้เขาก็ได้นำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสในช่วงปี 1789 ซึ่งเป็นอีกมุมมองที่มีการเริ่มต้นของการล่มสลายของราชาธิปไตย เมื่อทางพระเจ้าหลุยที่ 16 ได้คิดสร้างกองทัพหุ่นยนต์มาปราบเหล่าจลาจล ซึ่งประชาชนในประเทศนั้นได้ถูกสังหารกันอย่างโหดร้ายทางเอจิสที่เป็นอดีตหุ่นนักเต้น ก็ได้ผันตัวมาเป็นหุ่นองครักษ์ของพระนางมารีอองตัวเนตได้รับมอบหมายให้ไปทำลายกองทัพจักรกลพร้อมหยุดยั้งความบ้าคลั่งของพระเจ้าหลุยที่ 16 ก่อนที่ฝรั่งเศสจะล่มสลายไปนั่นเองค่ะ งานนี้เราจะได้มาเป็นเอจิสที่ต้องออกเดินทางไปทั่วปารีสพร้อมต่อสู้กับเหล่าศัตรูด้วยทักษะ skill ที่มี ด้วยความที่ตัวเกมนี้เนี่ยก็ออกแนว Souls-like ทางผู้เล่นต้องอาศัยการต่อสู้ด้วยอาวุธหลากหลายแบบและเรานั้นก็ต้องอาศัยการหลบหลีกการป้องกันตนเองให้ดี ในระหว่างการต่อสู้กับเหล่าศัตรูอันโหดร้ายนั่นเองค่ะ แถมเราก็ยังสามารถอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดทักษะ skill เพื่อเสริมแกร่งให้กับตัวละครของเราได้ ส่วนตัวเกมนี้ก็มี plan ว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 8 กันยายนในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 5 Xbox Series X และก็ Xbox Series S ใครที่ชอบในแนวนี้ก็สามารถไปติดตามกันก่อนได้เลยค่ะ เรามาดูในเกมที่ 5 กันต่อกับการเปิดตัวเกมตระกูล Valkyrie Profile ภาคใหม่ ที่ทาง Square Enix ได้ฤกษ์ส่งมาให้สาวกได้สนุกกันต่อ ภายในเกมที่มีชื่อว่า VALKYRIE ELYSIUM ถือว่าเป็นเกมแอคชั่น RPG ที่จะพาผู้เล่นมารับบทเป็น Valkyrie นักรบสาวจากตำนานเทพนอร์สที่ได้รับมอบหมายภารกิจมาจากโอดินในการรวบรวมเหล่านักรบ และเหล่าพันธมิตร เพื่อลงไปสืบหาต้นตอของเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ พร้อมให้นักรบสาวปกป้องโลกจากภัยอันตรายในครั้งนี้ด้าน gameplay ของภาคนี้ก็ได้เน้นการต่อสู้บู๊แอคชั่นทำ combo กันให้สนุก มีการเคลื่อนไหวที่ดูรวดเร็ว เพื่อเสริมความมันตามแบบเกม RPG มากขึ้น แถมเกมนี้ก็ยังได้มีการเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกันกับ Valkyrie Profile ส่วนตัวละครก็มีทักษะ skill ความสามารถทั้งการใช้อาวุธและก็เวทมนต์ และยังสามารถเรียกเหล่านักรบออกมาช่วยต่อสู้กันก็ได้ดูจากตัวอย่างเกมนี้แล้วก็มีเหล่า monster ปีศาจและบอสสุดโหดที่ชวนให้เราได้ไปท้าทายกัน ทางผู้เล่นจะต้องใช้ไหวพริบในการเล่นกันนิดหน่อย แต่ดูจาก gameplay แล้วเนี่ยก็มีภาพกราฟิกที่สวยงามดูอลังแล้วน่าเล่นไม่น้อยเลยนะคะสำหรับในเกมนี้ก็มี plan วางจำหน่ายในช่วงวันที่ 29 กันยายนในปี 2022 นี้ บนเครื่องเล่น PlayStation 4 และก็ PlayStation 5 แต่ว่าจะลงให้กับเครื่องเล่น PC ในช่วงวันที่ 12 พฤศจิกายนในปี 2022 นี้อีกทีค่ะ ส่วนคราวนี้สาวกเกมสงครามโลกต้องมาติดตามกันกับเกมที่เราจะได้มาแบกปืนไปสู้ศึกสงครามในสมรภูมิรบอิตาลี ภายในเกมที่มีชื่อว่า Isonzo และเกมนี้ก็ทำออกมาเป็นเกมแนว FPS เดินหน้ายิงผสม Tactical ที่ต่อเนื่องมาจากเกม Verdun แต่เกมนี้ก็ได้เล่าถึงเรื่องราวในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 บนสมรภูมิรบแถบภูเขาแอลป์ทางตอนเหนือของอิตาลีที่มีภูมิศาสตร์เป็นภูเขาสูงชัน สนามรบแห่งนี้ก็ถูกรุกคืบไปจนถึงแนวรับออสเตรียฮังการีที่แม่น้ำ Isonzo ตามชื่อเกมนั่นเองค่ะ โดยทางผู้เล่นนั้นก็สามารถเลือกทหารแต่ละสายไปร่วมมือกับทหารคนอื่นๆ ช่วยกันยิงกำจัดเหล่าศัตรู เพื่อบุกยึดครองและทวงชิงเอาชัยชนะมายังประเทศของตนเองกันให้ได้ ซึ่งทางผู้เล่นนั้นก็สามารถทำการปรับแต่งเลือกยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆ มาต่อสู้ในสถานการณ์ต่างๆ พร้อมงัดเอากลยุทธ์ของแต่ละคนมาร่วมด้วยช่วยฝ่ายของตนเองกันให้ได้ดูจากบรรยากาศของเกมนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้แอบนึกถึงเกม Tannenberg แล้วก็เกม Battlefield 1 ก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ แต่เกมนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดูน่าสนใจ พร้อมภาพกราฟิกที่สวยงามและความสมจริง ที่ถูกใส่เข้ามานั้นก็มีการอ้างอิงมาจากประวัติศาสตร์ทำเอาสาวกเกมแนวนี้เนี่ยถึงกับรอคอยกันไม่น้อยเลยค่ะ ส่วนเกมนี้เขาก็มีแผนว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 13 กันยายนในปี 2022 บนเครื่องเล่น PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และก็ Xbox Series S และก็มีบน PC สามารถไปติดตามได้จากใน Steam เช่นกันนะ ในเกมก่อนหน้านี้อิงก็ได้แนะนำเกมเปิดร้านอาหารกันไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวอิงจะพาไปลองขับรถขายอาหารกันแบบอินดี้กันหน่อย ภายในเกมที่มีชื่อว่า Food Truck Simulator แน่นอนเลยนะคะว่าตัวเกมนี้เขาก็ทำออกมาในสไตล์เกม simulation พร้อมให้เรามาเป็นเจ้าของรถบรรทุกที่สามารถเปิดประทุนให้กลายมาเป็นร้านขายอาหารเคลื่อนที่กันได้เราที่ได้รับมรดกรถบรรทุกเก่าๆจากครอบครัวก็ต้องมาปรับปรุงทำการ renovate รถบรรทุกร้านอาหารกิจการของเราให้เติบโตมากขึ้นเริ่มต้นจากการปรับปรุงรถให้สามารถตั้งร้านกันได้ก่อน แล้วก็เรายังสามารถทำการปรับแต่งร้านอาหารของเราบนรถได้หลากหลายแบบกันเลยค่ะส่วนทางผู้เล่นก็สามารถขับรถไปขายที่ไหนก็ได้ภายในเมือง มีทั้งระบบการอัปเกรดรถบรรทุก และก็อุปกรณ์ทำมาหากินของเรากันก็ได้ และในด้านเมนูอาหารนั้น เราก็ต้องหมั่นจัดการเก็บรักษาวัตถุดิบทำอาหาร เพื่อไม่ให้มันเน่าเสีย และทางผู้เล่นก็สามารถปรับแต่ง create เมนูที่น่าสนใจ เพื่อดึงดูดให้เหล่าลูกค้านั้นมาซื้ออาหารของเรา และหมั่นบริหารจัดการความสะดวกดูแลหน้าร้านกันให้ดี เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า พร้อมสะสมเงินทุนไปขยับขยายธุรกิจรถบรรทุกขายอาหารให้เจริญเติบโต เป็นที่รู้จักของเหล่าผู้คนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดูสมจริงน่าเล่นเอามาก ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็มีแผนว่าจะวางขายในช่วงวันที่ 15 กันยายนในปี 2022 นี้ บนเครื่องเล่น PC ใครที่สนใจสามารถไปติดตามใน Steam กันต่อได้ค่ะ ส่วนเกมที่ 8 เดี๋ยวมาสนุกกับเกมผจญภัยของสาวน้อยผู้ถูกไฟสงครามพลิกชีวิต ให้เธอต้องออกเดินทางไปเปิดเผยเรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆ ผ่านมุมมองของเธอภายในเกมที่มีชื่อว่า Gerda A Flame in Winter เกมนี้เราจะมาเล่นเป็นพยาบาลสาวคนหนึ่งที่มาผจญกับเหตุการณ์ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งหมู่บ้านเล็กๆของเธอในเดนมาร์กก็ถูกบุกยึดโดยกองทัพนาซี งานนี้เธอต้องลุกขึ้นมาตัดสินใจออกเดินทางพร้อมหาหนทางเพื่อเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้และบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยต้องอาศัยการตัดสินใจเลือกทางเดินของทางผู้เล่นเป็นหลัก เมื่อเราได้ทำการตัดสินใจกับเหตุการณ์อะไรไปแล้วนั้น เรื่องราวที่เราได้เลือกไว้จะสอดคล้องกับการเดินทางที่ทางผู้เล่นเลือก แต่ตัวเกมนี้ก็มีเส้นทาง และก็ยังมีฉากการดำเนินเรื่องราวภายในเกมทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ให้เลือกหลากหลายเส้นทางเช่นกันเลยค่ะ ซึ่งทางผู้เล่นเองเนี่ยจะเข้าไปพัวพันกับผู้คนในช่วงสงครามโลกที่เกิดขึ้นในแถบทวีปยุโรปที่ทางเจอด้าเดินทางไปเพื่อปกป้องสิ่งที่เธอรักและอยากจะให้โลกนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้งนั่นเองค่ะ โดยเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงอีกด้วย และเกมนี้ก็มีแผนว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 1 กันยายนในปี 2022 นี้บนเครื่อง PC และบน Nintendo Switch ค่ะ ต่อมาในเกมที่ 9 นี้เราจะไปขับรถไฟขนของ พร้อมเดินเครื่องไต่ภูเขาในอเมริกา ขนย้ายสัมภาระกันข้ามแถบประเทศกันให้ท้าทายกันกับเกมรถไฟหลากหลายประเภทอันสุดล้ำ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Train Sim World 3 นับว่าเป็นเกมจำลองสถานการณ์การขับรถไฟที่ทำภาคต่อมาจนถึงภาค 3 แล้ว ยังมาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงามเอาใจสิงนักขับยานพาหนะอยู่เสมอเลยค่ะโดยเกมนี้ก็มีเหล่ารถไฟบรรทุกของ และก็ยังมีรถไฟที่เปิดให้บริการกับประชาชนหลากหลายรุ่น ทางผู้เล่นจะมาบังคับรถไฟลากตู้คอนเทนเนอร์ผ่านไปยังแถบทะเลทราย และภูเขาในแคลิฟอร์เนียด้วยรถไฟที่มีประสิทธิภาพ และในเกมนี้ก็ยังมีการหยิบเอารถไฟความเร็วสูงของชาติเด่นๆ ประเทศที่มีชื่อเสียงในโลก มาใส่ในเกมนี้ให้เราได้เล่นกันอีกด้วยค่ะในด้านระบบสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมภายในเกมนี้ เขาก็ได้มีการปรับปรุงในรูปแบบ dynamic มีสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนอันดูสมจริงตามหลักฟิสิกส์ ให้ทางผู้เล่นได้เผชิญหน้ากับเหล่าสภาพพายุหิมะ ฝนฟ้าคะนอง ฤดูใบไม้ร่วง ไปจนถึงความวุ่นวายของเหล่าผู้คน ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเขาก็ได้หยิบเอาคอนเทนต์ที่มีให้เล่นในภาค 2 มาใส่ไว้ในเกมนี้ให้สาวกได้เล่นกันเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะส่วนเกมนี้ก็มี plan วันวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 7 กันยายนในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC นะคะ และในเกมสุดท้ายของวันนี้บอกเลยนะคะว่าเราคอยกันมานานกับเกมแนวทำฟาร์มในสไตล์จับ monster อันน่าสนใจกับเกมที่มีชื่อว่า Ooblets ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณไม่ควรมองข้ามกันเลยค่ะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็ได้นำเสนอจุดเด่นในเรื่องของการทำฟาร์ม และก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Harvest Moon พร้อมไปบริหารฟาร์มปลูกพืชผัก รดน้ำพรวนดิน นำผลผลิตไปขาย เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินหมุนเวียนในการพัฒนาฟาร์ม แถมยังสามารถจับ monster มาต่อสู้กันได้ เสมือนกับเกมโปเกมอนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เกมนี้เนี่ยเขาก็มีการประสานเกม 2 แนวเนี่ยเข้ามาด้วยกันให้ดูน่าสนใจ ถือว่าเป็นเกมที่แปลกแหวกแนวไปจากเกมทำฟาร์มอื่นๆเลยนะ ซึ่งเกมนี้ทางผู้เล่นก็สามารถเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่เหล่าศัตรูทำตกไว้เพื่อนำมาปลูก เพาะเลี้ยงให้กลายมาเป็น monster หลากหลายสายพันธุ์กันได้ และเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนี้ก็จะมาเป็นเพื่อนคู่กายของเราที่มีชื่อว่า Ooblets ทางผู้เล่นเองเนี่ยก็สามารถนำพวกเขามาอัปเกรดทักษะ skill ความสามารถที่แตกต่างกันเพื่อเตรียมรับความพร้อมในการผจญภัยในโลกกว้างกันให้สนุกกันได้ แถมเกมนี้ก็ยังมีภาพกราฟิกที่ดูน่ารักน่าเล่นอีกด้วยนะ ใครที่ติดตามเกมนี้อยู่ก็ได้เลิกเล่นกันเสียทีแล้วนะคะ ส่วนตัวเกมก็มีการวางจำหน่ายในวันที่ 1 กันยายนในปี 2022 นี้ บนเครื่องเล่น PC Xbox One และก็บน Nintendo Switch นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับในคลิปนี้อิงก็ได้แนะนำเกมมาใหม่ในเดือนกันยายนที่น่าสนใจกันไปแล้วนะ มีเกมไหนที่คุณผู้ชมชื่นชอบกันบ้างก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง VisualGamerTH กันไว้ได้เลยนะคะ จะได้มาอัปเดตเกมสนุกกัน ส่วนคลิปหน้าอิงจะมาแนะนำเกมอะไรต่อไปต้องมาติดตามชมกันค่ะ เดี๋ยววันนี้อิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ